คะเวลาอยู่ในดินเป็น เป็น
ตังถังให้เช่า
อ่าตังถังเช่าที่ว่าเป็นหนอนแล้วก็
หน้าร้อนเป็นหญ้า
แล้วก็เป็นหน้าหน้าร้อนเป็นหญ้า ถ้าหาตัวนั้นนะคะช่วยในเรื่องของการ ปลูกเม็ดเลือดจากไขกระดูกสันหลังนะคะทำให้ น้องเขาเนี่ยปกติค่าความเข้มข้นของเลือดเขาก่อนที่เขาจะทานตังจือนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่าปกติของเม็ดเลือดแดงความเข้มข้นของเลือดของเพศหญิงอะอย่างน้อยไม่ต่ำไม่ควรจะต่ำกว่าสามสิบแต่ด้วยความที่เป็นโรคเลือดน้องน้องคนนี้ค่ะ ชื่อน้องอะไรนะคะจำชื่อไม่ได้จุ๊บแจงเนาะน้องจุ๊บแจงเชียงใหม่ค่ะ น้องเขาก็บอกว่าเริ่มต้นเขาอะ hematocrit ค่า hematocrit คือค่าความเข้มข้นของเลือดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นอย่างเราอะถ้าความเข้มข้นของเลือดเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราเป็นลมละ นะคะเราไม่สามารถจะเดินได้แต่น้องที่เป็นโรคทาลัสซีเมียความภาวะซีดภาวะเลือดจางของเขาอะจะเป็นประเภทที่ว่ามัน ร่างกายของเขาอะมันปรับตัวของอยู่ของเขาได้ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็จะเหนื่อยจะเพลียไม่สามารถทำงานได้ตาม แบบแข็งแรงเหมือนเราได้อะค่ะพอทาน ตังจือไปแล้วค่าความเข้มข้นของเลือดของน้องเขาขึ้นมาเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ได้ทานไม่ได้ให้เลือดไม่ได้รับเลือดจากใครนะคะ แต่เชื่อไหมว่า น้องเขาไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะแต่ว่าซื้อมากินเรื่อยๆหมดไปประมาณเจ็ดขวดแล้วก็เลยบอกว่าแล้วทำไมไม่ซื้อแล้วไปแพ้กี่ครั้งไปแพ้หนูอะไปแพ้สามครั้งแล้วงั้นแล้วก็นี่ครั้งนี้ก็มาอีกก็เลยบอกว่าไปสมัครได้แล้วนะคะก็ว่าอย่างนี้ แต่เขาก็บอกว่าคือเขาศรัทธาจริงๆเวลาเขาก็ไปบอกไปบอกต่อแต่ว่าไม่เป็นสมาชิกไม่ขายแต่น้องเขาจะเป็นคนที่ว่าไปบอกต่อว่ามันดีต่อ สุขภาพอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาไปบอกต่อขนาดนั้นนะคะ แล้วก็น้องเขาก็ตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าเราเป็นพยาบาลนะคะน้องเขาก็คุยให้เราฟังใหญ่เลยเราก็นั่งฟังเขา แล้วก็เขาก็บอกว่าผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งคอลลาเจนเนี่ย ดีนะถ้าใช้แล้วแบบออร่าขาวจริงๆนะขาวเนียนเลยล่ะน้องเขาบอกเงี้ยโอเคค่ะ ก็แลกเปลี่ยนกับน้องได้ขนาดนี้ค่ะนั่งทานข้าวกันแค่ช่วงอาหารเช้าเช้าวันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ใครจะแลกเปลี่ยนต่อ